สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับงวดประจำวันที่8นะครับเดือน9 2565นะครับผมก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามานะครับพี่ๆเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้ฝนตก นะครับตั้งแต่เลิกงานแล้วนะครับพี่เนาะนะครับ ก็สำหรับนะครับผม สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับของเมื่อวานนี้วันที่7นะครับผมเนาะก็มาในรอบเช้านะครับพี่นะครับมาในรอบเช้านะครับรอบบ่ายนี้หลุดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับในรอบเช้านะครับผลที่ออกนะครับ VIP 343 กับ 32 นะครับอันนี้หลุดไปนะครับรอบ VIP นี่หลุดไปนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม283 กับ68 83นะครับเด่น8นะครับมาเข้าตรงๆนะครับที่เลขบนนะครับ ส่วน68นะครับเสียดายนะครับพี่ๆนะครับเสียดายตรงที่ว่าผมเน้นไปที่89นะครับแนวทางออก68นะครับเนาะผลที่ออกนะครับผม น่าเสียดายจริงๆนะครับตัววิ่งรูดนี่หลุดนะครับพี่ๆให้ไปที่9นะครับมา6ซะงั้นนะครับผม สำหรับรอบปกตินะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ผมให้6กับ5ไปไม่รู้ที่5ไปนะครับผลที่ออกนะครับรอบปกติ030กับ21อันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆ ส่วนรอบ VIP 092กับ34นะครับ อันนี้ก็ เน้น62ออก92ซะงั้นนะครับออกมากลับหัวกันหมดเลย นะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับในรอบบ่ายนี้ หลุดนะครับทั้งรอบ VIP แล้วก็รอบปกตินะครับมาแค่ในรอบเช้านะครับก็คือเด่น8นะครับมาที่83ตรงๆนะครับผมส่วน68ผมไม่ได้จับไว้ให้เนาะเน้นไปที่89มา68ซะงั้นนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของวันที่8นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับตัวเด่นในรอบเช้านะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่0นะครับ0แล้วก็9นะครับ สายวิ่ง สายลูดนะครับผมฟันไปที่9นะครับ เนาะเด่น0เด่น9วิ่งรูดที่9นะครับพี่ๆส่วนเด่น0นะครับก็จะมี01 03 07 08นะครับ เด่น9ก็จะมี 90 91 95 97นะครับพี่เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสายเจาะนะครับที่ผมจะเจาะให้นะครับ สายเจาะนะครับผมให้ไปที่03นะครับ แล้วก็01นะครับผม ส่วนเด่น9วิ่งรูดที่9นะครับผมให้ไปที่95นะครับ แล้วก็91นะครับพี่เนาะ01 03 01 95นะครับสลับแนวทางในรอบเช้านะครับ2ตัว ส่วน3ตัวนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลข9นะครับก็จะเป็น903นะครับ9 9 5นะครับผมเนาะ903กับ995นะครับสลับแนวทางในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆส่วนในรอบบ่าย ผมให้ไปที่ เบอร์3ไอ เด่น3นะครับเด่น3แล้วก็ เด่น1นะครับผมสายวิ่ง สายลูดนะครับผมให้ไปที่1นะครับก็1เดินมา 2-3 วันแล้วนะครับผมว่า วันนี้นะครับ1น่าจะยังอยู่นะครับในรอบบ่ายนะครับพี่ๆส่วนเด่น3นะครับก็จะมี31 32 34 39นะครับผมส่วนเด่น1ก็จะมี10 14 17 19นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่เลข4นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข4นะครับ ให้ไปที่เลข4ก็จะเป็น432นะครับ 410นะครับสลับ3ตัวนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่31 39นะครับผม ส่วน2ตัวผมให้ไปที่10แล้วก็17นะครับพี่ๆถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับ ก็ในงวดนี้นะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้รอบเช้าแตกนะครับวันนี้ผมก็ขอให้มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับผมเนาะขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับ รับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ